สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง PuiChar Channel นะคะ ช่องที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ วันนี้เนี่ยปุยจะมาพูดถึงเรื่องของ checklist ที่เราจะต้องเตรียมเวลาที่เราจะย้ายประเทศ หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการไปทำงานที่ประเทศไอร์แลนด์มีแผนล่วงหน้าเลยว่าไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานพาร์ทไทม์สิ่งที่ต้องเตรียมไปที่อยู่ใน checklist นะคะก็คือ ซี วี จะต้องทำใบสมัครงานไปให้พร้อมนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุด skill ล่าสุดที่เราเพิ่งทำงานไปจากที่เมืองไทย แล้วก็ให้ศึกษางานไปเยอะๆนะคะ โดยที่งานเนี่ยจริงๆสามารถ search ได้ใน Google นะ ก็คือ job แล้วก็ที่เมืองที่เราอยู่แล้วก็ที่ไอร์แลนด์ ซึ่งจะมีเว็บไซต์ในการหางานของประเทศไอร์แลนด์เยอะมากเลย แล้วก็ดูว่าตรงกับ skill ของเราหรือเปล่า skill เราเนี่ยสามารถที่จะหางานได้ไหม ตอนที่ปุยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเรื่องงานก็เป็นอีกหนึ่ง factor นะคะว่าเอ๊ะปุยไปแล้วปุยจะได้งานไหม เพราะตอนนั้นน่ะปุยยังผ่อนบ้านอยู่ที่เมืองไทย ถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ยไม่ได้งานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่คิดหนัก ซึ่งปุยก็เตรียมข้อมูลอยู่ใน checklist ของปุยนะคะ ว่าดูว่าเอ๊ะมีงานทำไหมตำแหน่งเราเนี่ยที่เคยทำเมืองไทยที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมีตำแหน่งนี้ไหมให้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะหรือว่า skill เราที่แบบเคยทำงานบริษัทแบบเนี้ยสามารถที่จะหางานได้ไหมงานอะไรที่เราพอจะไปทำได้บ้าง ก็ดูในเว็บไซต์สมัครงานที่อยู่ในประเทศไอร์แลนด์นะคะ เราก็จะเห็นแนวทางว่าอ๋อถ้าไปทำงานพาร์ทไทม์นะไปเป็นนักศึกษาไปทำงานพาร์ทไทม์อ๋อเขามีงานพาร์ทไทม์ประเภทนี้ skill ภาษาอังกฤษประมาณนี้ skill set แบบนี้ที่เขาต้องการอ๋อเราน่าจะมีสิทธิ์ ซึ่งก็เตรียมใบสมัครงานไปให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เตรียมไปแล้วก็ไปอัปโหลดเอาไว้ที่เว็บ LinkedIn ปุยเคยพูดเอาไว้ในเรื่องของการสมัครงานก็ไปดูได้จากคลิปข้างบนนะคะ แล้วก็ลองไปสมัครงานดูที่นั่นเตรียมไปให้พร้อมก่อนที่จะย้ายไป checklist ถัดมานะคะที่จำเป็นมากเลยก่อนเข้าประเทศเนี่ยเขาอาจจะถามคำถามพวกนี้นะคะ ก็คือว่าการสุขภาพเนี่ยเรามีไหมเพราะอันนี้เป็นกฎว่าเราต้องมีประกันสุขภาพแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยประกันสุขภาพเขาจะพิจารณาตั้งแต่ตอนขอวีซ่านะคะ ควรจะยื่นไปด้วย แล้วก็ควรมีประกันสุขภาพไปด้วยตอนที่เดินทางเข้าประเทศไอร์แลนด์นะคะ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าวีซ่าที่เราไปเป็นวีซ่าแบบไหน ถ้าวีซ่านักเรียนก็คือจะต้องมีประกันสุขภาพวีซ่าคนทำงานนะคะ หรือว่าเป็นวีซ่าติดตามคู่สมรสนะคะ ควรจะทำประกันสุขภาพไปแค่ไหนยังไง ก็คือต้องศึกษาเรื่องนี้ไปด้วยใน checklist ข้อถัดมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ปุยแนะนำเพราะว่าระบบสาธารณสุขที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่เวลาที่เราถึงมือหมอเนี่ยก็คือบริการทุกอย่างดี แต่กว่าจะถึงมือหมอเนี่ยก็คือใช้เวลารอพอสมควรนะคะ ใครที่ กังวลเรื่องของสุขภาพปัญหาร่างกายทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดจะย้ายประเทศนะคะ แนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพทั้งหมดที่เมืองไทย ซึ่งณตอนนี้ปุยมาอยู่เกือบ แปด ปีแล้วปุยก็ทำอย่างนี้ก็คือกลับเมืองไทยตรวจสุขภาพยกเซตเลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าปุยมีปัญหาอะไรจะต้อง follow up เนี่ยก็คือให้คุณหมอที่เมืองไทยเนี่ยเขียนนะคะใบรับรองแล้วก็ผลของการตรวจ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแผ่นฟิล์มอะไรก็ตามผลการเอ็กซเรย์อัลตราซาวอะไรก็ตามก็คือให้แนบไปด้วยแล้วให้คุณหมอเขียนนะคะว่าตกลงเนี่ยเป็นยังไงจะต้องไป follow up ต่อหรือยังไง ซึ่งอันนี้จะเร็วมากเลยเวลาที่เราไปหาคุณหมอที่ประเทศไอร์แลนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปหาที่คุณหมอคลินิกเบื้องต้นก่อน ถ้าเรามีพวกเนี้ยอ้างอิงไปเขาจะส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็แบบเร็วมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแบบข้อมูลไม่มีอะไรเลย blank นะคะ ปุยเคยมีเคสที่ไปแรกๆ ปุยต้องรอ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะปุยใจรีบมากอยากจะหาหมอแล้วว่ะ แต่เขาบอกว่าให้ปุยรอ สาม เดือน นี่คือระบบสาธารณสุขที่ประเทศไอร์แลนด์ แต่เมื่อถึงมือหมอแล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยรักษาก็คือดีเหมือนกัน แต่ว่าขั้นตอนในการที่ไปถึงมือคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าคุณหมอเฉพาะทางเนี่ยค่อนข้างรอนาน เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ ใครมีปัญหาสุขภาพตรวจร่างกายมาที่ประเทศไทย แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแนบไปด้วยกับตัวแล้วค่อยไปยื่นไว้ที่คุณหมอที่ประเทศไอร์แลนด์ ข้อถัดมาอันนี้ก็จะมีน้องๆเข้ามาถามนะคะ ในเรื่องของการที่จะนำน้องหมาน้องแมวเดินทางไปด้วย เพื่อไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ อันนี้เขาก็จะมีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์มากมายเลยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำตามกฎแล้วก็ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ ซึ่งก็อยู่ในหนึ่ง checklist ของคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ว่าจะต้องเอาไปฉีดวัคซีน จะต้องเอาไปตรวจโรคหรือเอาไปทำขั้นตอน process ต่างๆ ก่อนที่น้องหมาน้องแมวเราจะเดินทางไปกับเรานะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน checklist ที่จะต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ ข้อถัดมาก็คือเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆ เวลาผ่านตมตรวจคนเข้าเมืองนะคะ หรือว่าคำถามต่างๆ อันนี้ปุยเคยพูดเอาไว้ในคลิปข้างบนนะคะ ก็กลับไปดูได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็น checklist ที่เราต้องเตรียมตัวนะคะ ว่าเข้าไปถึงตมที่ไอร์แลนด์เนี่ยจะต้องเจอคำถามอะไรบ้าง เขาจะขอดูเอกสารอะไรก็คือต้องมีให้ดูแบบทันที ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเตรียมคำถามทุกอย่างตอบไปให้ smooth เพื่อที่จะเข้าประเทศได้ง่าย ๆ ไม่มีปัญหา ถัดมาก็เป็นเรื่องของปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็คือจะเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้ายไปครั้งแรกเนี่ยปุยคิดว่าเราควรจะเตรียมตัว converter ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะใช้ปลั๊กแบบนี้ได้ เพราะเวลาที่เราย้ายไปที่ประเทศไอร์แลนด์อาทิตย์แรกเนี่ยปุยคิดว่าเรายังไม่คุ้นเคย ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ปลั๊กไฟที่ไอร์แลนด์ก็ยังไงก็ลองไปดู converter แล้วก็แบบมีสามตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลั๊กใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นปลั๊กที่เขาใช้อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ เมื่อไปถึงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้เลย checklist ข้อถัดมานะคะ ก็คือจะต้องดู flight ที่เราจะบินนะคะ เพราะว่า flight เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิก หรือว่า delay หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างเคสล่าสุดที่เกิดน้ำท่วมที่ดูไบเนี่ย flight โดนยกเลิกเยอะมากเลย บาง flight เนี่ยยกเลิกล่วงหน้า บาง flight ก็ไปยกเลิกเอาตอนที่จะเช็คอินนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องติดตามดูข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะ เราจะได้แบบว่าตั้งรับได้ทัน เพราะว่าปุยมีเจอเพื่อนเนี่ยไปเจอเคสแบบนี้นะคะ แบบวุ่นวายมากๆกับชีวิตแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราจะเดินทางย้ายประเทศครั้งแรกเนี่ยโหไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะต้องตั้งมือรับให้ได้นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อันพวกนี้ก็คือจะต้องเช็คดูอีเมล เช็คดูสถานการณ์ต่างๆจากเว็บไซต์การบินที่เราจะบิน checklist ข้อถัดมานะคะ เมื่อมาถึงประเทศไอร์แลนด์แล้วเนี่ยจะต้องศึกษาว่ามีรถบริการอะไรบ้างจากสนามบินเนี่ยไปส่งที่ที่พักนะคะ เขามีรถบริการอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยเดี๋ยวปุยอาจจะทำคลิปต่างๆที่ปุยได้พูดเอาไว้เนี่ยแยกเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ แต่โดยหลักๆเนี่ยที่สนามบินดับลินนะคะ ก็คือจะมีรถของ Airport Bus นะคะ แล้วก็เป็นรถเมล์รถบัสทั่วไปที่ให้บริการทั่วไปนะคะ เข้าเมือง แล้วก็จะเป็นแท็กซี่หรือว่า Uber หลักๆก็จะมาประมาณแค่นั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเช่ารถเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักๆที่ประเทศไอร์แลนด์ อันนี้ลองไปศึกษาดูนะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้าปุยมีรายละเอียดที่มากกว่านี้เดี๋ยวปุยจะเอาลงคลิปมาไว้ที่ช่องทั้งหมด ถัดมานะคะ checklist ที่จะต้องเตรียมก็คือจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเบอร์ติดต่อฉุกเฉินต่างๆ ถ้าเกิดว่าใครไปพักกับ landlord นะคะ มี host มี landlord ก็คือจะต้องเป็นเบอร์ของ landlord ที่ให้เราเช่าบ้าน หรือว่าเบอร์ของบ้านที่เราจะไปพักอาศัยด้วยนะคะ หรือว่าเบอร์ฉุกเฉินของประเทศไอร์แลนด์ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยจะต้องโทรไปหาตำรวจที่ไหนยังไง ก็ควรจะ list เอาไว้ด้วยนะคะ ศึกษาพวกนี้ไปด้วย ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่โดนถามเยอะมากเลยว่า เอ๊ะ ไปที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะเอาอะไรไปดีอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของของกินของใช้นะคะ ของกินเนี่ยเอาไปได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อหมูเนื้อวัวพวกนี้เขาไม่อนุญาตเขามีการเขียนเอาไว้เลยนะคะ ว่าห้ามเอาเข้า และที่สำคัญที่เขาพยายามหามากที่สุดก็คือบุหรี่นะคะ เขาก็จะมีกำหนดเอาไว้ว่าขนาดเท่าไหร่ของบุหรี่ที่สามารถที่จะเอาเข้าไปได้ เขาไม่อนุญาตให้เอาบุหรี่เข้าไปเยอะกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนด แล้วจากประสบการณ์ของปุยนะคะ ปุยเคยเอาแบบพวกของกินเนี่ยของแห้งกระป๋องอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาตอนนั้นนะปุยเคยขนข้าวสารไปประมาณห้ากิโล ซึ่งเป็นข้าวสารไลบรารีนะคะ ข้าวไลบรารีเจ้าหน้าที่แค่เปิดมาแล้วถามว่าโยข้าวมากินเหรอปุยก็แค่บอกว่าใช่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีข้าวไลบรารีฉันกินข้าวนี้อะไรประมาณเนี้ยก็ผ่านนะ คือ เท่าที่ประสบการณ์เนี่ยของกินทุกชนิดเนี่ยผ่านหมด สิ่งที่เขาพยายามถามหาก็คือบุหรี่ แล้วก็ถ้าเกิดเขาไปเจอเนื้อสัตว์ เพราะว่าเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเนื้อสัตว์ไม่อนุญาตให้เข้า ก็อาจจะอันเนี้ยอาจจะไม่อนุญาตให้เข้านะคะ เนื้อสัตว์ก็ต้องระวังนิดนึง แล้วที่สำคัญเวลาขนของกินไปเอาของที่เราชอบ แล้วก็น้ำหนักน้อยๆ จะได้ขนไปได้เยอะๆ อะไรก็ได้นะคะ ขนไปได้เยอะๆ แต่พวกซอสปรุงรสน้ำปงน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยไอ้หนักๆอ่ะไม่ต้องเขามีขายทุกอย่างที่ประเทศไอร์แลนด์ก็ไปซื้อที่ร้านขายของเอเชียที่ไอร์แลนด์เอาเฉพาะของที่แบบว่าเออหาไม่ได้จริงๆของแห้งน้ำหนักน้อยๆอะไรประมาณนี้ปุยแนะนำให้เอาไป ถัดมาก็คือเป็นเรื่องของเสื้อผ้า accessory ต่างๆนะคะ ก็คือแนะนำให้เอาไปนะ เพราะว่าที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยยิ่งหลังโควิดเนี่ยช็อปปิดไปเยอะมากเลย ส่วนมากเขาจะซื้อของกันแบบออนไลน์ ซึ่งในช็อปก็ไม่ได้แบบมีเยอะหรือว่ามีทุกแบบให้เลือกอะไรประมาณนี้นะคะ เสื้อผ้าโดยส่วนใหญ่ไปซื้อไปจากที่เมืองไทยเพราะว่ามีไซส์คนตัวเล็กอย่างปุย Extra S นะคะที่ปุยใส่ได้หรือว่ากางเกงไม่ต้องตัดขาปุยก็ซื้อไปจากเมืองไทย เสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่เอามาจากเมืองไทยเป็นเสื้อผ้าซัมเมอร์ที่สามารถใส่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเสื้อผ้ากันหนาวมีแหล่งซื้อก็เอาไปได้นะ ก็คือก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เสื้อผ้าก็ขนไปได้เครื่องประดับต่างๆ accessory หมวกแว่นตานาฬิกาอะไรที่เราชอบขนไปได้หมดนะคะ ที่ประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งประเทศไอร์แลนด์เองเนี่ยอย่างที่ปุยบอกว่าเขาแต่งตัวกันแบบเรียบง่าย ไม่ได้เมืองแฟชั่นเหมือนเวลาที่ไปฝรั่งเศสหรือว่าไปประเทศ เช่นไปเมืองมิลาน ปารีสอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าเขาแฟชั่นเด็ดที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยตั้งแต่ปุยมาอยู่ที่นี่ก็คือเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนี่คือปกติ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปทานอาหารที่แบบว่าจะต้องแบบว่าให้เกียรติทางร้านอาหารหรือว่าโรงแรมก็แต่งตัวขึ้นมาให้ถูกกาลเทศะ ซึ่งคนที่เนี่ยเขาก็แต่งแบบนั้นนะคะ ก็คือแต่งตัวให้ถูกกับกาลเทศะที่เราจะไปก็แค่นั้น แต่ภาพโดยส่วนใหญ่ก็คือแต่งตัวแบบง่ายๆ สบายๆ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบว่าเสื้อผ้าแบบไหน accessory แบบไหนที่แบบว่ามีสไตล์ของตัวเอง แล้วก็หาไม่ได้ที่ไอร์แลนด์ก็ขนมาจากที่เมืองไทยนะคะ เสื้อผ้าโดยส่วนใหญ่ที่ปุยซื้อที่ประเทศไอร์แลนด์ส่วนมากก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ winter ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหรืออะไรก็ตามก็ค่อยมาดูเอาว่าเราต้องการที่จะหนาจะหนาวประมาณไหนนะคะ ค่อยมาซื้อที่ประเทศไอร์แลนด์อย่างอื่นก็อยากจะขนมาจากไทยก็ขนมาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องของคนที่มีบุตรนะคะ อันนี้ปุยก็ไม่ได้มีข้อมูลลึกนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีบุตรสิ่งที่จะต้อง checklist ในการศึกษาก็คือจะต้องหาที่เรียนให้กับบุตรนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าสิทธิ์ของบุตรเนี่ยจะได้อะไรบ้างเวลาที่ย้ายไปอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ของแต่ละประเภทของวีซ่านะคะ เช่นได้เงินค่าบุตรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประเภทวีซ่าเลย แล้วก็โรงเรียนว่าจะไปเรียนโรงเรียนที่ไหนจะต้องไปอยู่อาศัยที่ไหนก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบุตรเยอะๆด้วยนะคะสำหรับคนที่มีลูก และสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของเวลาที่เราไปอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปหาหมอยังไงขั้นตอนของการไปหาหมอเนี่ยมีอะไรบ้างเรื่องของ จี พี เรื่องของคลินิก เรื่องของคลินิกทำฟันอะไรประมาณนี้คือต้องต้องต้องเป็น checklist หนึ่งที่จะต้องดูพวกนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาไปอยู่แล้วจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขพวกนี้ที่เราจะต้องมีความรู้ และนี่ก็เป็น ยี่สิบ รายการที่อยู่ใน checklist ที่จะต้องเตรียมต้องหาข้อมูลเวลาที่ย้ายประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยปุยจะมีคลิปนะคะแยกมาให้เวลาที่เราอยากรู้เรื่องไหนเดี๋ยวปุยจะทยอยลงคลิป แล้วก็ค่อยมาดูรายละเอียดในแต่ละคลิป แล้วถ้าเกิดต้องการคำปรึกษานะคะหรือว่าต้องการให้ใช้บริการด้านไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแชทมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าปุยสามารถให้บริการด้านไหนได้บ้างสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกัน แล้วก็มี checklist ยี่สิบ รายการที่เราจะต้องเตรียมหาข้อมูลก่อนที่จะย้ายประเทศ คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ แล้วเดี๋ยวปุยจะมาลงคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่กำลังย้ายไปอยู่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย